สวัสดีครับกับวันขึ้นปีใหม่นะฮะวันนี้วันที่ 1 มกราคม 2565 นะฮะ ในปีใหม่เนี่ย ทางบริษัทก็ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะฮะช่วยดลบันดาลให้ลูกค้าของเราเจริญนะฮะตลอดปี 65 และตลอดไป นะครับวันนี้ก็มาถ่ายทำยางล้อจักรรถไซโน่คันนี้เนี่ย ก็เป็นยาง 11R นะฮะเป็นยางดูรัน แล้วก็ยางแลนเดอร์นะฮะ ที่บริษัทซีไซมอนนำเข้าเอง รถของเราน้ำหนักหัวก็ 10 ตัน น้ำหนักบรรทุกก็ 45 ตัน วิ่งระยะทางเดือนละ10,000 กิโลนะฮะ ส่วนยางหางก็ใช้ยางโกเบ นะฮะเป็นยาง ลายตะกุยนะฮะ YTS 6 แล้วก็เป็นยางดอกสร้อย YTS 4ทั้งยาง นำเข้านะฮะยาง Too Fast นะฮะซึ่งยางนำเข้ามาเดือนหน้า ยางของซีไซมอนเนี่ย เราผ่านมอกทุกเส้นนะฮะ แล้วก็มีมาตรฐานสากล นะครับมั่นใจได้ รถของเราใช้เองระยะทางก็วิ่งเดือนละเป็นหมื่น นะครับลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ย จองเลยนะฮะซื้อยางตั้งแต่ 6 เส้น ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย บริษัทเราก็จะไปเปลี่ยนยางให้ฟรีนะฮะ หรือลูกค้าซื้อยางตั้งแต่ 10 เส้นเนี่ย มาที่ร้านเนี่ยแล้วก็อัดจระบีล้อให้ฟรีนะฮะ ร้านของเราอยู่ซอยเทียนทะเล 24 สนใจโทรเลยนะฮะ 099 454 2112 ย้ำนะฮะ 099 454 2112 เรามีทั้งยางพัน ยาง 900 ยาง 11R ยาง 295 และกระทะล้อนะฮะ โทรเลยนะฮะ 099 454 2112 ขอบคุณครับ